สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน เราพบกันอีกเช่นเคยในรายการพระเจ้าทรงรักทุกคน วันนี้รายการพระเจ้าทรงรักทุกคนขอนำความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้า ผ่านทางพระวาจาของพระองค์มาแบ่งปันแก่ทุกท่าน จากหนังสือกิจการอัครสาวกในบทที่ 16 ข้อ 22 ถึงข้อ 34 และพระวสารของนักบุญยอห์นในบทที่ 16 ข้อ 5 ถึงข้อ 11 นะครับ ก็มีหลากหลายเหตุการณ์อีกเช่นเคย ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงมีพระประสงค์ให้บุคคลที่เป็นลูกของพระองค์ เป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้า ได้ดำเนินชีวิต ได้เห็นถึงแบบอย่าง ได้เห็นถึงบทสอน ได้เห็นถึงบทเรียนที่เกิดขึ้นในอดีต วันนี้จากหนังสือกิจการอัครสาวก โซ่ตรวนกำลังจองจำเปาโลและซิลาส ซึ่งเป็นผู้ที่มีความกล้าหาญมุ่งมั่น ประกาศข่าวดี ความรักขององค์พระเยซูเจ้าประกาศความจริง ถึงการกลับคืนพระชนมชีพของพระองค์ อันเป็นความรักแท้ อันเป็นความหวังแท้ ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงมอบให้กับมนุษย์ทุกคน และวันนี้ท่านก็ถูกจับ ถูกเฆี่ยน ถูกตรึงโซ่ตรวน ถูกขังในคุกชั้นใน แต่สุดท้ายแล้ว องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงกระทำได้ทุกสิ่ง พระองค์จึงทำให้แผ่นดินไหว คุกสั่นคลอน แล้วก็สุดท้ายแล้วโซ่ตรวน ที่จองจำเปาโลและซิลาส รวมทั้งนักโทษทุกคนก็หลุดกระจายออก ผู้คุมซึ่งกำลังหลับอยู่ก็เห็นเหตุการณ์นี้เมื่อตื่นขึ้นมา ทุกคน นักโทษทุกคน โซ่ตรวนได้หลุดหายออกจากตนเองแล้ว ผู้คุมก็คิดว่า นักโทษทุกคนจะต้องหนีไปแน่ๆ หนีออกไปแล้ว การทำหน้าที่ของตนเองเกิดความผิด เกิดความบกพร่อง ก็ต้องการที่จะฆ่าตัวตายเลย แต่เมื่อเห็นเปาโลซิลาสและนักโทษคนอื่นๆยังอยู่ในคุกไม่ได้หนีไปไหน เขาก็จึงเปลี่ยนใจ สอบถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ นี่คือเหตุคร่าวๆที่ผมได้นำมาเล่าให้กับทุกท่านได้ฟัง แต่หัวใจสำคัญ อยู่ที่เมื่อเปาโลและซิลาสถูกจับ ถูกเฆี่ยน ถูกติดคุก ท่านทั้งสองไม่ได้มีความกระวนกระวายใจเลย ท่านไม่ได้ท้อแท้ใจ ท่านไม่หมดกำลังใจ ท่านไม่สิ้นหวัง ที่จะเป็นเครื่องมือนำความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศไปจนสุดปลายแผ่นดิน เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นกับท่าน ได้บันทึกไว้ในหนังสือกิจการอัครสาวกในวันนี้ก็คือ เวลาประมาณเที่ยงคืน เปาโลและซิลาสกำลังอธิษฐานภาวนาและขับร้องสรรเสริญพระเจ้า นักโทษคนอื่นกำลังฟังอยู่นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ได้ก่อให้เกิดความ ทุกข์ทรมานใจกับท่านทั้งสองเลย ท่านทั้งสองเข้าใจถึงชีวิตของท่าน เข้าใจถึงเป้าหมายที่ท่านต้องกระทำ ท่านทั้งสองเข้าใจถึงโซ่ตรวนที่ท่านเคยถูกจองจำ แล้วก็องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงปลดโซ่ตรวน ทรงปลด พันธนาการ แห่งการเข้าใจผิด ที่เปาโล ซาโลได้เบียดเบียนคริสตชน คนขององค์พระผู้เป็นเจ้า คนขององค์พระเยซูเจ้า โซ่ตรวนเหล่านั้นออกไปแล้ว ตอนก่อนที่ท่านจะได้รับศีลล้างบาป เมื่อได้รับศีลล้างบาปแล้ว ท่านเป็นคนใหม่ ท่านไม่หาโซ่ตรวนที่จะ มาทุกข์ท้อใจ มาหมดกำลังใจ มาหวาดหวั่นหวาดกลัวสิ่งใด ท่านปลดทุกอย่างออกไปจากซาโลคนเดิม เป็นคนใหม่ที่กล้าหาญ กล้าที่จะประกาศความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้า กล้าที่จะอธิษฐานภาวนา กล้าที่จะร้องเพลงสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้า ทั้งๆที่ท่านยังอยู่ในคุกถูกจองจำอยู่ ท่านไม่ได้ทำผิดสิ่งใด เพียงแต่ประกาศความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้าให้กับทุกคนได้รับรู้ ท่านจึงมั่นใจว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอยู่กับท่าน และจะคอยช่วยเหลือท่าน และวันนี้โซ่ตรวนทางฝ่ายกายของท่านก็ถูกสลัดออก ไม่เท่านั้น กับนักโทษคนอื่นๆด้วย แล้วก็สุดท้ายผู้คุม เมื่อเกิดทันใดนั้นเกิดแผ่นดินไหวอย่างรุนแรง ประตูคุกทุกบานเปิดออกทันที โซ่ตรวนของผู้ถูกจองจำทุกคนก็หลุด ผู้คุมตื่นขึ้น เห็นว่าประตูคุกเปิด จึงชักดาบจะฆ่าตัวตาย เพราะคิดว่าบรรดาผู้ถูกจองจำหนีไปหมดแล้ว แต่เปาโลร้องตะโกนว่าอย่าทำร้ายตนเองเลย พวกเรายังอยู่ที่นี่กันทุกคน นี่นะครับสุดท้ายแล้วผู้คุมสั่งให้จุดตะเกียงกระโดดเข้าไปในคุกตัวสั่นกราบลงแทบเท้าของเปาโลและซิลาส พาคนทั้งสองออกมาข้างนอกพูดว่า ท่านขอรับข้าพเจ้าต้องทำอย่างไรจึงจะรอดพ้น เมื่อผู้คุมได้เห็น ความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้า ผ่านทางเปาโลและซิลาส ท่านจึงยอมจำนน ที่ ท่าน ได้เห็นท่านเปิดหัวใจของท่าน ท่านจะต้องทำอย่างไร เป็นการยอมจำนน ต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นความโชคดีของท่านที่ท่านได้เห็นและท่านได้เปิดใจ ข้าพเจ้าจะต้องทำอย่างไร เหมือนที่เซาโลได้เคยยอมจำนนต่อองค์พระเยซูเจ้า หลังจากที่ท่านล้มลงและตาบอด ข้าพเจ้าจะต้องทำอย่างไร องค์พระเยซูเจ้าทรงตรัสให้ท่านเข้าไปหาอานาเนียที่ถนนตรง เช่นเดียวกันในวันนี้ผู้คุมก็ยอมจำนนต่อความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้า ยอมกระทำตามสิ่งที่เปาโลและศิลาสได้บอก เปาโลและศิลาสตอบว่าจงเชื่อพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าเถิด ท่านและครอบครัวจะได้รอดพ้น สุดท้ายแล้วเมื่อยอมจำนนแล้วได้เชื่อแล้วได้เห็นถึงพระพรแห่งความรอดพ้นพระพรแห่งการดำเนินชีวิตพระพรที่มีความหวังอย่างเต็มเปี่ยมจะได้เข้าสู่พระอาณาจักรขององค์พระผู้เป็นเจ้า ท่านและครอบครัวจึงได้รับศีลล้างบาปเหมือนกับนางลิเดียเมื่อวานนี้ นางลิเดียและครอบครัวก็ได้รับศีลล้างบาปเช่นเดียวกัน นี่คือความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้าทั้งครบ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงกระทำทุกสิ่งได้ แต่โซ่ตรวนในชีวิตของแต่ละคนยังมีอยู่ โซ่ตรวนของประชาชนที่กุ้มลุมทำร้ายเปาโลและซิลาสเป็นโซ่ตรวนที่เกิดจาก ความไม่รู้หรืออย่างไร หรือไม่เข้าใจ และก็สุดท้ายไม่ฟัง ปิดกั้นตนเองสร้างกำแพงให้กับตนเอง นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สำหรับโซ่ตรวนที่ยังอยู่ในบุคคล ยังอยู่ใน จิตวิญญาณของคนที่เดินไปมาทั่วประเทศทั่วโลกในเวลานี้ ไม่รู้ทำเป็นไม่รู้ทำเป็นไม่เข้าใจ ทำเป็นไม่ฟัง แล้วก็ไม่รับรู้อะไร รู้ในสิ่งที่ตนเองต้องการรู้ฟังในสิ่งที่ตนเองต้องการฟังเข้าใจในสิ่งที่ตนเองต้องการเข้าใจ และสุดท้ายประชาชนเหล่านี้ก็ เข้าทำร้ายเปาโล ประชาชนเหล่านี้ก็ถูกชักนำไป ในหนทางแห่งการไม่รู้ต่อไป นะครับโซ่ตรวน แห่ง ชีวิตที่สามารถสลัดออกไปได้ สามารถที่จะไม่ยึดติดกับบุคคลได้ นั่นก็คือ โซ่ตรวนแห่งชีวิตที่รู้จักองค์พระผู้เป็นเจ้า รู้จักพระวาจาขององค์พระเยซูเจ้า รู้จักข่าวดี รู้จักความดี เข้าใจ ในผลแห่งความดี เข้าใจในผลแห่งความเชื่อในการติดตามองค์พระผู้เป็นเจ้า องค์พระเยซูเจ้า ตั้งใจฟังพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้า องค์พระเยซูเจ้า และก็เห็นถึงความรอด นี่คือโซ่ตรวนที่ได้สลัดออกไป จากชีวิตของบุคคลที่รู้เข้าใจฟังเห็นความรอดจึงเกิดขึ้น ในทุกวิถีของชีวิต ชีวิตก็ต้องมีสติ ชีวิตก็ต้องปล่อยวาง ชีวิตต้องกล้าหาญที่จะเดินต่อไป เหมือนกับเปาโลและซิลาส ด้วยการรู้ ด้วยการเข้าใจ ด้วยการฟัง ด้วยการเห็นถึงความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้าทั้งครบ ในทุกๆกิจการ ในทุกๆคำพูดที่ตนเองได้กระทำ เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าทั้งหมด ที่ได้ทำงานผ่านตนเอง โดยอาศัยพระจิตเจ้า พระผู้ทรงช่วยเหลือที่องค์พระเยซูเจ้าตรัสไว้กับบรรดาศิษย์ในวันนี้ว่า พระผู้ช่วยเหลือจะอยู่กับทุกท่าน ขอให้เราได้ไปก่อน แล้วพระผู้ช่วยเหลือจะประทับอยู่กับทุกๆท่าน ไปเตรียมที่ให้กับทุกคนในเมืองสวรรค์ เหลือที่อยู่ที่ใครจะดำเนินชีวิตตามพระผู้ช่วยเหลือนี้ หรือพระจิตเจ้านี้อย่างแน่นแฟ้นเพียงไร และบั้นปลายของแต่ละคน เมืองสวรรค์ก็ ไม่หนีห่างไปไหน เมื่อดำเนินชีวิตตามพระผู้ช่วยเหลือ โดยพระผู้ช่วยเหลือก็คือพระจิตเจ้านั่นเอง มาดูนะครับว่าธรรมชาติของมนุษย์ และธรรมชาติของพระจิตเจ้า ธรรมชาติของมนุษย์ที่ มีโซ่ตรวนในชีวิตไม่สลัดหลุดไปสักทีหนึ่ง กับผู้ที่ สลัดโซ่ตรวนแล้วดำเนินชีวิตโดยอาศัยพระจิตเจ้า ผลของพระจิตเจ้าเป็นอย่างไรดำเนินชีวิตโดยอาศัยพระผู้ช่วยเหลือ หรือพระจิตเจ้าเป็นอย่างไร จากจดหมายนักบุญเปาโลถึงชาวกาลาเทียในบทที่ 5 นะครับ ข้อ 18 ถึงข้อ 26 ถ้าท่านมีพระจิตเจ้าเป็นผู้นำท่านก็ไม่อยู่ภายใต้ธรรมบัญญัติ กิจการของธรรมชาติมนุษย์นั้นปรากฏชัดแจ้งคือการผิดประเวณี ความลามกโสมม การปล่อยตัวตามราคะตัณหา การกราบไหว้รูปเคารพ การใช้เวทมนต์คาถา การเป็นศัตรูกัน การทะเลาะวิวาท ความอิจฉาริษยา ความโกรธเคือง การแข่งแย่งชิงดี การแตกแยก การแบ่งพรรคแบ่งพวก การเมาไมาย การสัมมเลเทเมา และอีกหลายประการในทำนองเดียวกันนี้ ข้าพเจ้าขอเตือนท่านทั้งหลายอีกครั้งหนึ่งดังที่เคยเตือนมาแล้วว่า ผู้ที่ประพฤติตนเช่นนี้จะไม่ได้อาณาจักรของพระเจ้าเป็นมรดก ส่วนผลของพระจิตเจ้าก็คือความรักความชื่นชมความสงบความอดทนความเมตตาความใจดีความซื่อสัตย์ความอ่อนโยนและการรู้จักควบคุมตนเอง เรื่องเหล่านี้ไม่มีธรรมบัญญัติใดห้ามไว้เลยผู้ที่เป็นของพระคริสต์เยซูก็ตรึงธรรมชาติของตนพร้อมกับกิเลสตัณหาไว้กับไม้กางเขนแล้ว ถ้าเรามีชีวิตเดชะพระจิตเจ้าแล้วเราจงดำเนินชีวิตตามพระจิตเจ้าด้วย อย่าอวดดียั่วยุผู้อื่นหรืออิจฉาริษยากันและกัน นะครับนี่คือทั้งครบของวันนี้ ที่องค์พระผู้เป็นเจ้า ผ่านทางนักบุญเปาโล ผ่านทางนักบุญยอห์น แบบอย่างของนักบุญเปาโล สิ่งที่นักบุญยอห์นได้เขียนถึงสิ่งที่องค์พระเยซูเจ้าได้ทรงตรัสไว้ ผ่านทางนักบุญลูกาที่ได้เขียนหนังสือกิจการอัครสาวกโดยเห็นถึงแบบอย่างของ เปาโลและซิลาสในวันนี้นะครับ ชีวิตก็เป็นเช่นนี้ ชีวิตแท้เมื่อได้เห็นความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้าจึงต้องส่งต่อความรักนี้ให้แก่กันและกัน โดยอาศัยพระจิตเจ้ามีแต่ความรักมีแต่ความชื่นชมยินดีมีแต่ความอดทนมีแต่ความเมตตามีแต่ความอ่อนโยน ต่อกันและกัน ไม่มีซึ่งความอิจฉาริษยาไม่มีซึ่งการแบ่งพรรคแบ่งพวก นะครับสำหรับพี่น้องอื่นๆแล้วชีวิตก็ต้องเดินต่อไปนะครับเวลานี้การเลือกตั้งก็รู้ผลแล้วว่าเป็นอย่างไร ก็เหลืออยู่แต่ว่า สปิริตในความเป็นบุคคล จะเกิดขึ้นกับบุคคลใดบ้างในพรรคการเมืองต่างๆว่าจะ มีสปิริตมากน้อยแค่ไหน ในการเป็น ลูกผู้ชายที่แท้จริง ได้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงได้เห็นถึงพรรคก้าวไกลที่จะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเห็นถึงพรรคเพื่อไทยเห็นถึงทุกๆพรรคการเมืองว่า จะ เข้ามาร่วมกันอย่างไร จะเปิดทางให้ผู้ที่ได้เสียงข้างมาก จัดตั้งรัฐบาลอย่างไร ก็ถึงนึกไปถึงสวด้วยสวก็ส่วนใหญ่ก็อายุมากแล้วสูงวัยแล้ว ความคิดความอ่านก็น่าจะช้าลงไปหรืออย่างไร อย่าให้สวได้เป็นเครื่องมือในการทำให้ประชาธิปไตยต้อง หลุดลอยไป บ้านเมืองก็จะเกิดอันตรายอีก บ้านเมืองก็จะเกิดความเสียหายอีก ต่างคนต่างคิดต่างคนต่างเห็น แต่มีจุดหมายเดียวกันคือนำประเทศชาติของเราทุกคนอันเป็นที่รักของเราทุกคนให้ได้เจริญรุ่งเรือง ให้ได้มีความสุข ให้ได้มีสันติ ไม่แบ่งพรรคแบ่งพวก ไม่อิจฉาริษยา ไม่กีดกันกัน ไม่ชิงดีชิงเด่นกัน มีแต่คอยจะส่งเสริม คอยที่จะช่วยเหลือกัน ในภาระหน้าที่ในอำนาจต่างๆที่ตนเองมี ชีวิตก็จะเป็นสุข แถบอาเซียน 10 ประเทศไทยก็ประเทศของเราประเทศไทยก็อยู่ลำดับท้ายๆแล้วนะครับ ตอนนี้ทำอย่างไรเราจะเท่าเทียมกับประเทศอื่นๆ หลังจากที่เราพัฒนาก่อนเขา หลังจากที่เราก้าวข้ามไปก่อนเขาเป็นประเทศต้นๆ แต่เวลานี้เราเริ่มรั้งท้าย ก็ขอให้การเลือกตั้งในครั้งนี้เสร็จแล้ว เสร็จสิ้นแล้ว เป็นแรงส่งเสริมให้กับทุกๆคนได้เรียนรู้ถึงบทเรียนที่ผ่านมา ได้เรียนรู้ถึงว่าจะช่วยกันอย่างไร ทำให้ประเทศชาติของเราเดินหน้าต่อไปอย่างสง่างาม เดินหน้าต่อไปอย่างกล้าหาญ ไม่กลัวใคร เดินหน้าไปด้วยความมีศักดิ์ศรีและความภาคภูมิใจในการเป็นคนไทยของทุกๆท่านนะครับ ขอพระเป็นเจ้าอวยพรทุกท่าน และขอพระองค์ได้โปรดให้การจัดตั้งรัฐบาล การมีรัฐบาลชุดใหม่นี้เกิดขึ้นได้ในเร็วไว ขอพระองค์ได้โปรดเมตตาอย่าให้มีปัญหาและอุปสรรคใดๆนะครับ ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอวยพรทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ